สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องใจระเบิด Official บรรยากาศ หลังจากไม่ได้มาเป็นเดือน เราจะมาชม ภายในบ้าน ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้เย็น เย็นมากเลยครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอด สุดยอดมากเลยครับ จะเก็บงานแล้วนะครับ โอ้อืมมีเตียงนอนป้าดพี่น้อง เสร็จหมดแล้วเนี่ยอืมโอ้สวยงามมากครับ ป้าดพี่น้อง สวยมาก ติดบันไดนะ ก็เก็บงาน โอ้เย็นมากเลยครับ มาห้องนี้ก็เย็นนะครับ ป๊าดพี่น้อง ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้พุ่นอืมป๊าดอันนี้บันได อันนี้บันไดยังไม่เสร็จนะครับ มันจะมีราวบันไดอีกนะป๊าดพี่น้องว้าว สุดยอดเลย ป๊าดพี่น้อง ป๊าดได้แค่ปาดพี่น้องเอ้ย ได้แค่ลองปาดปาดเดี๋ยวจะมาดูห้อง ห้องลูกสาว โอ้ พี่น้อง สวยไหม อัปเดตให้พี่น้องได้ดูอันนี้ห้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สวยงามมาก สวยงามแบบ โอ้โหเลยอะ ต้องร้องโอ้โหเลยอะ อืม สุดยอดมากเลยครับ วิจิตรงดงามมาก ขอบคุณ พี่น้องปองปายสู้ทุกคน บางคนผู้ลางคนคอมเมนต์ว่าทำไมไม่มีราวบันได มันยังไม่เสร็จนะครับ มีราวบันไดนะครับ โอ้ สวยสวย ตรงนี้เย็นมากเลยข้างล่าง ข้างล่างครัวแล้ว อืม อ่า ดุกดิก ดีดี สวยมาก อืม นั่น มันฉลาดเนาะ อย่ากัด สวยมากครับ อืม บุญรอด พี่น้องเอา ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขนลุกมากเลยเมื่อเดินเข้ามาข้างใน เย็นมากเลยนะครับ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณมากมายครับ สวัสดีครับ พารวย พารวย